ในช่วงระหว่างปี พ.ศ. 2512 ถึง 2525 ได้เกิดความไม่สงบในบ้านเมือง เนื่องจากมีการก่อการร้ายในพื้นที่ธุรกันดารภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การก่อสร้างทางเพื่อความมั่นคงของประเทศถูกคุกคาม ขัดขวางอย่างรุนแรงจากผู้ก่อการร้ายในรูปแบบต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามเหตุการณ์ความไม่สงบอย่างใกล้ชิด ได้เสด็จเยี่ยมและเป็นขวัญกำลังใจให้กับราษฎร และเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง ตำรวจ ทหาร ถึงบ้านปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านอย่างใกล้ชิดถึง 3 ครั้ง บนทางหลวงสายอำเภอปัว อำเภอทุ่งช้าง บ้านปอน บ้านห้วยโก๋น จังหวัดน่าน กรมทางหลวงได้ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำน่านที่บ้านปอน กิโลเมตร 104 เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด 8 คูณ 10 เมตร ความยาว 90 เมตร การก่อสร้างเต็มไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากถูกขัดขวางจากผู้ก่อการร้ายหลายครั้ง เช่นในวันที่ 15 เมษายน 2514 เวลา 20:40 น.ผู้ก่อการร้ายได้ลอบเข้ามาวางระเบิดสะพาน แรงระเบิดทำให้พื้นสะพานชำรุดตลอดช่วง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระทัยการก่อสร้างสะพานแห่งนี้มาก เมื่อเสด็จเยี่ยมเยียนเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่บ้านปอน ได้เสด็จไปทอดพระเนตรการก่อสร้างสะพานนี้ถึง 3 ครั้ง ทรงมีพระราชดำรัสว่าสะพานแห่งนี้เปรียบเหมือนสหาย เมื่อมาจังหวัดน่านครั้งใดก็อดที่จะแวะมาเยี่ยมไม่ได้ ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่าน การก่อสร้างสะพานแห่งนี้จึงแล้วเสร็จ ได้อำนวยประโยชน์อย่างใหญ่หลวงในการขนส่งลำเลียงยุทโธปกรณ์เสบียงอาหารและอื่นๆ ในการป้องกันและรักษาประเทศ สะพานนี้จึงได้ชื่อว่าสะพานพระสหาย
ปัจจุบันนี้ ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะครับ เพราะเส้นทางนี้ปัจจุบันนี้ต้องตัดผ่าน ทั้งหมดภาคเหนือนี่ก็รวม8อำเภอด้วยกันนะครับ สามารถเชื่อมโยงกันได้หมด